สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับอ่าตอนนี้ก็มาอยู่กับทีมงาน พรแก้วครับ ใต้ อ่าเรามาดูอ่าถึงสนามกันนะครับอ่าแวะผ่านทางมาแล้วก็ถูกใจนี่ อ่าก็เลยแวะถ่ายให้หน่อย อืมข้างนอกสนิมข้างในสนามครับอืมดูเสียง ก็รู้แล้วนะครับ อืม อ่ะเดี๋ยวก็เรามาชมฝีมือกันว่าจะขนาดไหนกันนะครับ กับทีมงานพรแก้ว เมื่อก่อนก็ทำอยู่อ่าแถวบ้านนะครับอ่าไม่ทันได้ถ่ายนะครับพอดีว่าอ่า มีธุระอ่าแล้วก็มีงานด่วนๆนะครับอาจจะแวะก็ไม่ทันนะครับ พอว่างเสาร์อาทิตย์อ่า แกก็ไม่ทำอีกนะครับ ช่วงนั้นก็ติดกับฝนอยู่นะครับฤดูฝนนะครับที่แกทำอยู่ใกล้บ้านนะครับ นะครับเดี๋ยวมาดูฝีมือกันนะครับว่าจะขนาดไหนครับใกล้ๆกันนะ นี่ก็รถบดก็มาอีก คันหนึ่งครับเพิ่มมาอ่าเป็นคันสีเขียวคันนี้ครับอ่า มันจะเป็นซาไกหรือเปล่านะครับยี่ห้อ สไตล์แบบนี้อ่าวาตานาเบ้นะครับ อ่ะก็มาดูฝีมือกันนะครับอ่านี่ก็กำลังจะอ่า เกรดครับอาจจะมิกฝั่งนี้แล้วนะครับอ่า ก็เป็นรถอ่ารุ่นเก่าครับอ่ารหัสก็หนึ่งสองศูนย์ จี นะครับคันนี้อ่าไม่รู้จริงหรือเปล่านะครับอ่าแต่ว่าเป็น หนึ่งสองศูนย์ จี ที่เห็นอยู่เป็นอ่าลายลักษณ์อักษรเมื่อกี้ นี่ก็ กำลังปูหินอ่าคลุกอยู่ฝั่งนี้นะครับฝั่งนู้นก็ยังไม่ได้ปูนะครับอ่าปูฝั่ง เริ่มต้นครับ อันนี้ก็ต่อจากบริษัทน่าจะเป็นซีปีชานะครับตรงนี้ก็จะมีสองเจ้าที่ทำอยู่ ถ้าจะไม่ผิดนะครับอ่าหรือว่ามีมากกว่านั้นอีกนะครับ อ่าตอนนี้ก็มาสไตล์เอียงนะครับอ่า ท้าทายนะครับขับรถเกรดครับอ่าต้องลองไปฝึกบ้างนะครับ ดู ชอบที่เสียงมากเลยครับ นี่ก็พิกัดก็ ทางออกไปอำเภอแม่ลานนะครับฝั่งนู้นก็ออกชลประทานนะครับ ที่อยู่หน้ากล้องผมก็ออกชลประทาน เขื่อนปัตตานีนะครับ ส่วนฝั่งนี้ก็ไปโผล่ที่หน้าอำเภอครับอำเภอแม่ลาน ก็ตรงไปก็ถึงสาย สี่หนึ่งแปดนะครับถนน มาดูการสั่นสะเทือน ของรถบดครับ เมื่อก่อนยี่ห้อนี้ครับเขานิยมกันนะครับรถบด ออกมาใหม่ๆเลยครับ ส่วนมากก็จะต้องมีครับบริษัทใหญ่ๆ ยี่ห้อนี้ แล้วก็สิบล้อก็มาเทลูกรังอาหินคลุกนะ อ่าเป็นส่วนมากก็จะเป็นอีซูซุเหมือนกันนะครับอ่าบริษัทพรแก้วนะครับ สามหกครับส่วนมากเดินสามหกหรือไม่ก็สามศูนย์อ่าปนกัน